คุณกำลังชม Pet Lover by Jerhigh กับพวกเรา Candy Mafia และน้องบาเล่
นี่แหละครับสาวสวยหนึ่งในคนวงการบันเทิง คุณเข็มกฤษธิราอินพรวิจิตรเธอคนนี้นะครับมีใจที่ช่วยเหลือน้องหมาจรจัดอย่างจริงจังจนเป็นที่มาของเพจหมาในเมืองเพื่อช่วยเหลือน้องหมาจรจัดครับ
ขับรถไปตามที่ต่างๆอ่ะแล้วมันมีวันหนึ่งอ่ะเราแบบว่าฉุกคิดเราเราเห็นหมาจรจัดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราไม่ช่วยหมาใกล้ๆก่อนอะไรเงี้ยแล้วเผอิญเนี้ยก็มีเพื่อนบอกว่าเนี่ยมีมีพี่คนหนึ่งเขาทำบ้านใต้มุงฟ้าเป็นแบบเอาเอาหมาที่ถูกทิ้งที่อยู่ในในเมืองนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ไปเลี้ยงไว้ห้าร้อยกว่าตัวเราก็ไปดูเลย คิดได้ก็เลยสร้างเพจขึ้นมาชื่อหมาในเมืองเผอิญเนี่ยพี่พี่ฟ้าที่บ้านใต้มุ้งฟ้าพี่เข็มไปหาเขาเนี่ยพี่เข็มก็เอาอาหารหมาไปให้เขาร้อยยี่สิบกิโลตอนนั้นนะนะก็ใช้เงินทุนตัวเองนี่แหละกับเพื่อนๆ
ค่ะ และนี่นะคะ เดี๋ยวเราพูดคุยกับพี่เข็มพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อกับพี่ฟ้าด้วยนะคะที่พัฒนาการซอย
ใช่ค่ะ
สี่สิบสี่
ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่พัฒนาการซอย สี่สิบสี่ แล้วนะคะ อยู่กับพี่เข็มแล้วก็เพื่อนๆพี่เข็มด้วย สวัสดีค่ะ
ใช่แล้วสวัสดีค่ะรอบสอง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวกันนิดนึงได้ไหมคะ นี่รู้จักแล้วนะคะพี่เข็มคนสวยค่ะ
พี่เข็มแนะนำให้ดีกว่า นี่ ชื่อชื่อติ่งนะคะติ่งเนี่ยทำทำช่วยหมามาตลอดเลยช่วยมาหลายหลายรอบหลายที่หลายอู้เยอะมากเลยคนนี้ก็ชื่อเปียค่ะ
ค่ะ พี่ฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ฟ้านะคะเป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องของบ้านใต้มุ้งฟ้านะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่พี่ฟ้าเริ่มเลี้ยงน้องหมามาเนี่ยค่ะ เลี้ยงมาแล้วทั้งหมดกี่ปีคะพี่ฟ้า
ตอนนี้มันได้น่าจะเกือบยี่สิบแล้วล่ะค่ะ ตอนไปทำงานเนี่ยมันจะมีสองฝั่งก็คือฝั่งอ่อนนุช
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งพัฒนาการ พี่จะให้ข้าวเข้าไปทุกจุด แล้วพี่ก็จะมาร์คสัญญากับพวกเขาว่าเมื่อไหร่ที่พี่มีบ้าน พี่จะมารับพวกเขาไป
อืม
จะได้ไม่อยู่ข้างถนนให้ลำบาก เดี๋ยวรถชน เดี๋ยวโดนวางยา
อืม
พอต่อจากนั้นพอมาอยู่ที่นี่พี่ก็เริ่มไปรับที่พี่สัญญาไว้จนครบ
อืม
แล้วก็มาเยอะที่นี่ก็ประมาณแค่ห้าสิบหกสิบตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ออกทีวีบ่อยไง ก็เลยดัง ก็เลยมากันใหญ่เลยคราวนี้
ค่ะ ที่ว่าดังที่มากันใหญ่นี่ไม่ใช่ว่ามีรายได้เพิ่มหรืออะไรมากขึ้นนะคะ
ไม่ใช่
คือน้องหมาที่คนทิ้งเนี่ยมากันใหญ่เลย
ใช่ โทรศัพท์มาเป็นร้อยสายก็คือฝากหมาทั้งหมด
วันหนึ่งเกิดแบบว่าไม่ได้เลี้ยงเขาขึ้นมาแล้วจริงๆพี่ฟ้าจะรู้สึกยังไงบ้าง
พี่ไม่นึกถึงอนาคต พี่นึกถึงแค่วันนี้กับพรุ่งนี้ก็พอ
อืม ค่ะ
<laughs> ต่อไปไม่คิด คิดแค่วันนี้ว่าเราจะหาอะไรเขากิน หรือพรุ่งนี้แค่นั้นนับแค่สองวัน
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในบ้านหมาแล้วนะคะ คือน้องหมาเยอะมากจริง ๆนะคะ เดี๋ยวเราดูข้างในกัน
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าชื่นชมอย่างมากเลยนะครับ Pet Lover by Jerhigh ก็ขอให้สังคมไทยมีคนใจดีแบบสาวเข็มเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะครับ มากันที่อีกหนึ่งงานใหญ่จากคนในวงการบันเทิงกันบ้าง กับงานดีๆ เพื่อช่วยเหลือน้องหมาจรจัด อย่างงานมะหมารอรักที่มีโกเอ็มบูดาเปสต์เป็นหัวเรือใหญ่ให้กับงานนี้ ซึ่งภายในงานมีการสอยดาวในคอนเซปต์ช่วยเหลือน้องหมาหาเห็บหมัดกับน้องรอรัก ซึ่งมีความสูงถึง สี่จุดห้า เมตร และก็มีบูธจำหน่ายสินค้าต่างๆ มากมายครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราไปพบกับผู้สนับสนุนใจดี อย่างคุณสุขวัฒน์ ด่านเสริมสุข รองกรรมการผู้จัดการบริหาร บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนกันก่อนนะครับว่าที่มาของงานนี้เป็นอย่างไรบ้าง
จุดเริ่มต้นของงานนี้นะฮะวัตถุประสงค์หนึ่งในสี่ข้อเนี่ยนะนอกเหนือจากข้อแรกที่เรามองว่าคุณเลี้ยงน้องสุนัขคุณต้องให้เขาด้วยความรัก
ค่ะ
นะฮะข้อที่สองเนี่ยมองสุนัขดั่งมนุษย์ ข้อที่สามเนี่ยเพื่อนแท้เพื่อนตายเพื่อนที่อยู่ข้างกายคุณคือน้องสุนัข
ค่ะ
ทั้งสามข้อเนี่ยเราก็ทำกิจกรรมนำเสนอมาตลอดพอมาดูที่ข้อที่สี่เนี่ยเขาคือคน พอเขาคือคนเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเราจะเริ่มด้วยกิจกรรมเนี่ยเพื่อแสดงออกว่าเขาเป็นคนนะไม่ใช่เป็นน้องสุนัขตัวหนึ่ง
ค่ะ
แต่มีอะไรที่เหมือนกับคนบ้างคนยากไร้ไม่มีที่อยู่อาศัยก็ต้องมีคนมาช่วยดูแลหาที่อยู่อาศัยหรือถูกทารุณกรรมก็มีกฎหมายรองรับที่จะปกป้องและปราบปรามไม่ให้คนมาทำร้ายคนอีกอันหนึ่งคือหิวโหยยากไร้ก็จะมีองค์กรเข้าไปสนับสนุนมาวันนี้คุณเอ็มเนี่ยที่เกิดคลับอาสามะหมารอรักเนี่ยเขาก็มีวัตถุประสงค์อยู่สามข้อนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
Jerhighก็เลยเข้ามาร่วมเป็นครั้งแรกให้เขาทำวัตถุประสงค์เขาสำเร็จ แล้วมันก็ตรงกับวัตถุประสงค์ Jerhigh ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้
แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของเงินบริจาคทาง Jerhigh เองก็ได้ร่วมช่วยด้วยใช่ไหมคะ
คือวันนี้แล้วนี่เนี่ยเราใช้งบทั้งหมดประมาณ หกแสน สี่แสนเนี่ยเป็นการสร้างมัสขับและพร้อมสถานที่จัดงานที่จะให้มีกิจกรรมอีกหนึ่งแสนเนี่ยเรามอบให้กับโครงการนี้อีก แปดหมื่น เนี่ยเราให้กับเป็นการสอยดาว รายได้ทั้งหมดเนี่ยคุณเอ็มก็จะไปแบ่งเฉลี่ยให้แต่ละโครงการที่ตรงวัตถุประสงค์สามข้อ
อืม ค่ะ
นะฮะก็ปล่อยให้ทางคุณเอ็มไปช่วยจัดการก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุน Jerhigh ที่เห็นเราเนี่ยเป็นสินค้าหนึ่งที่คนคนตัวเนี้ยคนเนี้ย
คนตัวน้อยๆ
เขาพึงพอใจ
ค่ะ
ก็เลยมาสนับสนุนเราฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราถึงบอกว่า Jerhigh คือทุกอย่างที่คุณต้องการให้เขาเป็นคุณอยากให้เขาเป็นอาหารหลักก็ได้
ค่ะ
คุณอยากให้เขาเป็นอาหาร snack ก็ได้คุณอยากให้เขาเป็นขนมขบเคี้ยวก็ได้หรือคุณอยากให้เขาเป็นอาหารสำหรับฝึกน้องสุนัข และที่สำคัญที่สุดคุณอยากให้เขาเป็น
ก็ได้
สิ่งที่พึงพอใจที่สุดของน้องสุนัขก็ได้
อืม
นี่เป็นปรัชญาในการทำธุรกิจของ Jerhigh ผมจะขอแนะนำเจ้าของโครงการ ขับอาสามาหมารอรัก
ขอบคุณเฮียอีกครั้งด้วยครับที่ที่ที่ให้งบประมาณแล้วก็ให้มามาจัดงานแล้วก็สร้างน้องรอรัก ซึ่งเป็นถือว่าเป็นมาสคอตของหมาแมวจรเป็นเป็นสัญลักษณ์ ต่อเนื่องไปถ้าเราจะมีงานแบบนี้อีกที่เกี่ยวกับการเลี้ยงหมาแมวจรนะครับก็ลองติดตามว่าน้องรอรักจะไปอยู่ที่ไหน ชวนให้พี่เก๋เขามาช่วยทำบุญครับเขาก็บริจาคนะครับ มากกว่าค่า ticket ปกติขาย ห้าสิบ บาทเขาก็ให้มาพันหนึ่งนะครับเราก็เลย จัดเป็นของรางวัลสมนาคุณให้เขาไปอย่างสาสมใจ
ส่วนสัปดาห์หน้าความสนุกยังรอคุณผู้ชมกันอยู่เช่นเคยครับ ย้ำกันอีกทีนะครับว่า สนุกอย่างแรง ใครพลาดแล้วก็เสียใจนะจ๊ะ จะบอกให้
ขอเสียงดังๆ และเสียงตบมือให้กับคณะบุดาเบรสสินคีได้ไหมครับ
พี่เอ็มรู้ไหมคะว่าทำไมคนเหงาคนเศร้าเขาถึงต้องมาทะเลกัน
แล้วพลอยเชื่อเรื่องโลกกลมไหม
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาว แสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉัน บอกความในใจเธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน
เขาว่ากันว่าคนที่มาทะเลไม่หนีร้อนก็หนีรัก
พี่เอ็มเป็นอะไรเปล่า?